นะคะ ก็สวัสดีค่ะคุณแม่ขอคุณแม่แนะนำตัวนิดนึงคุณแม่ชื่อคุณแม่อะไรคะ
แม่อำพาค่ะ
คุณแม่อัมพาเนาะ
ค่ะ
ที่นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ตลาดใหญ่ดอยสะเก็ด
ตลาดใหญ่ดอยสะเก็ด ของแม่นี่เป็นนาหวานใช่ไหมคะที่เมื่อกี้แม่เล่าให้ฟังว่า
ค่ะ
หวานไปรอบแรก มันไม่ค่อยสวยแม่หวานซ้ำอีกรอบนึงห่างกันนานแค่ไหนนะ
ใช่ ประมาณเกือบเดือนหนึ่งอะประมาณ
ประมาณเกือบเดือนเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็
3 อาทิตย์
อือฮึค่ะมันก็เลยทำให้ต้นมันโตไม่สม่ำเสมอกัน
ค่ะ
เราก็เลย มาทดลองอีกแล้วเราอยากรู้ว่า ไอซอยพลัสของเราเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาให้แม่ได้หรือเปล่าเพราะว่าตัวซอยพลัสเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของระบบรากเนาะกับการฟื้นฟูลำต้นให้เขาโตไวโตเร็วแล้วก็ สามารถโตเจริญเติบโตได้ทันกันเสมอกันแล้วก็เร่งการออกดอกออกผลได้เนาะค่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปพ่นกันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะฮะเป็นนาหวานนะครับ ก็มาทดลองเพราะว่า ประมาณเดือนหนึ่งได้ยังครับ ได้นะประมาณเดือนหนึ่ง นะฮะ ปรากฏว่าต้นข้าวมันยังไม่สมบูรณ์ฮะก็อยากจะทดลองกับเราอะใช้lanna นาโนนะครับ ฉีดพ่นนะครับ ฉีดพ่นแล้วดูว่ามันจะฟื้นไหมอะไรไหมข้าวมันจะงอกงามไหมเดี๋ยวเราจะมา ตัดติดตามอย่างเงี้ยแหละครับ นะตอนนี้กำลังฉีดพ่นทางใบ นะครับทางใบอยู่ ก็บอกก็ได้มันแค่ ไร่หนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ อยู่ที่500กว่าโล บอกก็ได้มาสัก800เนี่ยแกก็ดีใจละ นะฮะตอนนี้เราจะมาทำให้แก ดูว่าเพิ่มผลผลิตไปชิดแล้งนะ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไปชิดแล้งlanna นาโนเราจะทำได้จริงไหมนะครับ ตอนนี้เราก็มาแนะนำให้พี่เขา นะครับ ใช้อยู่นี่เราก็มาทดลองกับ การฉีดพ่น ให้เห็นภาพสภาพเลยนะ เนี่ยทั้งหมดนะฮะ ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่เราจะมา สาธิตให้เห็นภาพ